ที่เชิงดอยดำมีหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงอยู่หมู่หนึ่งภายในหมู่บ้านมีสาวงามชื่อนอซา นอซากำลังจะแต่งงานกับคนรักที่ชื่อจอเกอในอีกห้าวันข้างหน้าพิธีการจะจัดขึ้นที่บ้านของฝ่ายเจ้าสาว ด้วยเหตุนี้นอซาจึงทำความสะอาดและประดับตกแต่งบ้านของเธออย่างสวยงามเธอคิดว่าหากได้ต้นดอกกล้วยไม้ซึ่งกำลังมีช่อบานสักสามสี่ต้นมาห้อยแขวนบริเวณบ้านเรือนฝ่ายเจ้าบ่าวและแขกที่มาร่วมงานคงจะพากันชื่นตาชื่นใจคิดดังนั้นแล้วนอซาจึงชวนน้องชายวัยสิบห้าปีของเธอให้ไปเป็นเพื่อนเพราะต้นดอกกล้วยไม้ขึ้นอยู่ในป่ารกเธอไม่กล้าไปตามลำพังเพียงคนเดียวเมื่อไปถึงป่าบริเวณริมลำห้วยหลังจากเดินมองหากันอยู่พักใหญ่ ในที่สุดก็ได้เห็นต้นดอกเอื้องผึ้งต้นหนึ่งบานชูช่อเหลืองอร่ามอยู่บนคาคบไม้ไม่สูงนักนอซาดีใจรีบบอกน้องขึ้นว่า นั่นไงเจอแล้วสวยจังเลยพี่อยากได้ต้นนั้นจอบุจ๋าขึ้นไปเก็บให้พี่หน่อยน้องเป็นผู้ชายปีนต้นไม้เก่ง จอบุหนุ่มน้อยจึงปีนขึ้นไปด้วยความชำนาญคล่องแคล่วจนถึงคาคบไม้ที่ต้นดอกเอื้องผึ้งเกาะติดอยู่ส่วนนอซายืนรอคอยอยู่ข้างล่างก็เฝ้าแงนคอมองและร้องเพลงด้วยความสุขใจ เพลงที่เธอร้องเป็นเพลงพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยงที่ร้องสืบต่อกันมานานหญิงสาวซึ่งกำลังมีความรักจะร้องกันได้ทุกคน ยอดดวงใจของฉันฉันเฝ้ารอคอยวันที่จะได้เคียงคู่เหมือนนกน้อยในคืนหนาวที่รอคอยดวงตะวันอันอบอุ่นคืออ้อมกอดของเธอ เสียงเพลงอันไพเราะของหน่อซาดังเจ้ยแจ้วไป แต่แล้วทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะจู่ๆเสียงเพลงก็ได้กลายเป็นเสียงร้องกรีดกรีดยังตกใจสุดชีวิตจอบุน้องชายซึ่งอยู่บนต้นไม้ก้มมองลงมาได้เห็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวนั่นคือเสือโคร่งหางด้วนขนาดใหญ่ตัวหนึ่งได้พุ่งออกมาจากหลังพุ่มไม้หนาแล้วขย่ำคาบร่างของนอซาพี่สาวของเขาลากเข้าไปในดง เหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมากจอบุผวาแทบจะตกลงมาจากต้นไม้แต่ยังมีสติอยู่บ้างเขาพยายามตะโกนส่งเสียงร้องเพื่อหวังจะช่วยพี่สาวแต่ก็ไม่มีผลเพราะเสือร้ายตัวนั้นมันคาบนอซาหายไปเสียแล้ว จอบุลงจากต้นไม้วิ่งกลับเข้าหมู่บ้านตะโกนร้องลนลานด้วยความตื่นตระหนก เสือเสือฆ่าพี่หนอซาไปแล้วช่วยด้วย ชาวบ้านพอได้ยินก็แตกตื่นร้องบอกข่าวร้ายต่อๆกันไปอย่างรวดเร็ว เสือคาบหน่อสาไปแล้วไปช่วยกันไปช่วยกัน ท่อท่อเอ๋ยทำไมจึงเกิดเรื่องอย่างนี้ได้นี่ฉันฝันไปหรือเปล่า แม่ของหนอซาคร่ำครวญแล้วเป็นลมล้มลงผู้ชายชาวบ้านนับสิบต่างคว้าอาวุธปืนมีดหอกยาวตามแต่จะมีวิ่งตามกันเข้าไปในป่าอันเป็นสถานที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงก็ได้เห็นเพียงรอยเลือดหยดเป็นทางและก่อหญ้าแหลกลู่ ตามไปตามรอยมันไป หัวหน้าหมู่บ้านบอกแล้วยิงปืนเข้าไปในดงคนอื่นๆก็ยิงตามส่วนคนที่ไม่มีปืนก็โห่ร้องจนเสียงก้องไปทั่วบริเวณเพื่อหวังให้เจ้าเสือร้ายมันตกใจ หลังจากสะกดรอยติดตามกันไปนานราวหนึ่งชั่วโมงก็ได้พบร่างของหน่อซาผู้น่าสงสารแต่เธอตายเสียแล้วส่วนเจ้าเสือกินคนหางด้วนตัวนั้นมันหลบหนีไป จะกล่าวฝ่ายจอเกอชายหนุ่มคู่รักของหน่อซาเขาไปซื้อของที่ตลาดในเมืองครั้นกลับมารู้ข่าวว่าหญิงคนรักซึ่งกำลังจะแต่งงานกันถูกเสือกัดตายก็ตกใจเสียใจจนแทบจะเป็นบ้า ศพของหน่อซาถูกเผาในวันต่อมาท่ามกลางความโศกสลดของทุกๆคนในหมู่บ้านกะเหรี่ยงเชิงดอยดำเสือหางด้วนตัวเนี้ยมันกินคนมาหลายคนแล้วเมื่อปีก่อนมันอาละวาดอยู่ทางฝั่งพม่ามันถูกนายพรานยิงจนหางขาดเหลือแค่ครึ่งเขาลือกันว่ามันไม่ใช่เสือธรรมดามันเป็นเสือสมิง ชาวบ้านคนหนึ่งพูดเล่าที่มาของเจ้าสมิงหางด้วนให้คนอื่นๆได้ฟังจอเกอยืนน้ำตาไหลอาบแก้มจ้องมองเปลวไฟซึ่งกำลังเผาไหม้ร่างของคนรักด้วยความอาลัยยังสุดแสนจะหักห้ามเขาตะโกนร้องขึ้นว่า ข้าขอสาบานต่อหน้าไฟขอให้ไฟจงเป็นพยานตั้งแต่พรุ่งนี้ข้าจะตามล่าเจ้าสมิงหางด้วนเพื่อแก้แค้นแทนคนรักของข้า น้ำเสียงและท่าทางของจอเกอทำให้ผู้ที่มาร่วมงานศพพากันเห็นใจและสะเทือนใจต่อการสูญเสียคนรักของเขา วันต่อมาการตามล่าเจ้าสมิงหางด้วนก็เริ่มขึ้นชาวบ้านและนายพรานหลายคนต่างพากันไปขัดห้างอยู่บนต้นไม้ตามจุดที่คาดว่าเจ้าสมิงมันจะออกหากิน แต่ก็คล้ายมันจะรู้ว่ามีคนเป็นจำนวนมากตามล่ามันมันจึงกบดานเงียบไม่ปรากฏตัวออกมาให้เห็นเลยจนกระทั่งสามวันผ่านไปทำให้คนที่ตามล่าพากันหมดความอดทนหยุดออกติดตาม ยังคงเหลือแต่เพียงจอเกอที่ยังคงยืนยันว่า ข้าจะไม่ยอมหยุดข้าจะตามไปจนกว่าจะเจอกับมัน คำยืนยันอย่างหนักแน่นมั่นคงของจอเกอทำให้จอบุน้องชายของหนอซาเกิดความศรัทธานับถือน้ำใจเอ่ยขึ้นว่า พี่จอเกอฉันจะไปกับพี่ด้วยฉันโตแล้วฉันยิงปืนเป็นฉันจะไปแก้แค้นมันให้พี่สาวของฉัน จอเกอพยายามห้ามและทักท้วงว่าการเข้าป่าล่าสมิงหางด้วนของตนในครั้งนี้จะต้องใช้เวลาหลายวันหลายคืนและจะต้องเผชิญกับภัยอันตรายในป่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่จอบุหนุ่มน้อยก็ยังคงยืนยันว่าจะขอติดตามไปไม่หวั่นเกรง จอเกอเห็นความตั้งใจที่มุ่งมั่นของจอบุเช่นนั้นจึงยอมให้ไปด้วยเขาพูดขึ้นว่า ไปเจ้าน้องชายนับตั้งแต่นี้เราสองคนจะฟันฝ่าไปด้วยกันจนกว่าจะล่าเอาชีวิตของเจ้าสมิงหางด้วนตัวนั้นได้ บอกกันแล้วสะพายปืนสะพายย่ามใส่เสบียงมุ่งหน้าขึ้นดอยดำทันทีตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ พอเดินกันไปได้สักพักใหญ่ประมาณสองโมงเช้าเศษสายหมอกหนาเจือจางลงก็ได้เห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินสวนทางมาทั้งจอเกอและจอบุครั้นได้เห็นพระธุดงค์ก็หยุดยืนประนมมือน้อมไหว้เอ่ยถามท่านว่า หลวงพ่อหลวงพ่อกำลังจะไปทางไหน อาตมาเดินธุดงค์เมื่อคืนปักกลดอยู่บนดอยนี้พอรุ่งเช้าจึงเดินต่อก็พอดีมาพบโยมสองคนนี่แหละ พระธุดงค์ชราตอบพลางหายใจหอบเหนื่อยเห็นได้ชัดเจน จอเก๋อรู้ว่าบนดอยนี้ไม่มีผู้คนและนึกรู้ว่าท่านคงยังไม่ได้ฉันภัตตาหารจึงได้ยอมสละข้าวห่อและน้ำส่วนหนึ่งที่ตนเองนำติดตัวมาประเคนถวายท่านด้วยความศรัทธาเต็มใจ พระธุดงค์ชราฉันภัตตาหารแล้วให้พรแล้วเอ่ยพูดอย่างซึ้งใจว่า โยมสองคนช่วยต่อชีวิตของอาตมาอาตมาเดินหลงป่ามาสองวันแล้วไม่ได้ฉันอาหารใดๆเลยมีเพียงน้ำดับกระหายเท่านั้นขอบใจโยมทั้งสองมากขอให้จงประสบแต่ความสุขความเจริญแล้วนี่พวกโยมกำลังจะไปไหนกันหรือเป็นนายพรานหรือ ไม่หรอกหลวงพ่อเฮาสองคนไม่ได้เป็นพราน จอเกอตอบท่านและบอกเล่าถึงสาเหตุการเดินทางเข้าป่าของตนให้ท่านได้ฟังโดยมิได้ปิดบัง พระธุดงค์ชราครั้นได้ฟังแล้วได้เมตตาเอ่ยขึ้นอีกว่า โยมเอ๋ยป่าลึกบนดอยแห่งนี้มีอาถรรพ์มากเมื่อสองคืนที่เพิ่งผ่านมาอาตมาก็ได้พบเห็นอาถรรพ์รุนแรงมาแล้วเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเช่นกันโยมอย่าไปกันเลยจงกลับเถอะอันตรายรออยู่ข้างหน้า ท่านเตือนด้วยความหวังดีแต่จอเกอไม่เปลี่ยนใจยังมุ่งมั่นที่จะไปล่าเจ้าสมิงกินคนเขาพูดบอกท่านว่า หลวงพ่อเขากลับไม่ได้เขาสาบานแล้วเสือตัวนี้กินคนหลายคนหากปล่อยไว้มันจะฆ่าคนอีกเขาจะตามล่ามันให้ได้ขอบารมีจากหลวงพ่อช่วยคุ้มครองเฮาด้วยหลวงพ่อมีของดีบ้างไหมโปรดแบ่งให้เฮาบ้างเถอะเฮาสองคนพี่น้องนี้จะเอาไว้คุ้มครองตัว พระธุดงค์ชรานิ่งไปคล้ายจะคิดตัดสินใจครู่ต่อมาท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า เอาละโยมเอ้ยเพื่อตอบแทนศรัทธาข้าวน้ำของโยมอาตมาจะมอบให้ตามคำขอร้อง พูดแล้วท่านหยิบก้อนหินเล็กๆขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือขึ้นมาก้อนหนึ่งถือไว้ด้วยมือขวาแล้วเพ่งบริกรรมมนต์เป่าไปสองสามหนจากนั้นยื่นให้พลางพูดบอกว่า โยมนี่เป็นก้อนหินลงอาคมหากเกิดเหตุการณ์ร้ายมีภัยอันตรายใดๆไม่อาจจะระงับได้ก็ขอให้โยมจงขว้างหินอาคมก้อนนี้ไปเถอะจะเกิดพลังช่วยให้รอดพ้นจากอันตราย จอเกอน้อมรับหินลงอาคมก้อนนั้นมาใส่กระเป๋าเสื้อของตัวเองไว้ก้มกราบท่านแล้วชี้มือบอกเส้นทางแก่ท่านว่า หลวงพ่อเฮาขอบพระคุณหลวงพ่อจงเดินไปทางนี้ไปอีกประมาณไม่เกินครึ่งวันก็จะลงจากดอยแห่งนี้ได้และจะพบกับหมู่บ้าน พระธุดงค์รูปนั้นเมื่อรู้แล้วจึงก้าวเดินจากไปห่างไป ฝ่ายจอเกอและจอบุก็เดินทางกันต่อไปอีกจนใกล้ค่ำจึงไปถึงลานหินริมลำธารกลางดงได้เห็นสถานที่มีชัยภูมิเหมาะสมด้านหลังและด้านข้างมีโขดหินเป็นแนวรั้วกำบังสูงจึงเข้าไปหยุดพักแรมคืนจอเกอบอกว่า จอบุพักกันที่นี่แหละหากเจ้าสมิงนั่นมันอยู่แถวนี้เฮาสองคนอาจจะได้เห็นมัน หนุ่มชาวกะเหรี่ยงทั้งสองอาบน้ำและหุงข้าวมื้อเย็นกินกันอย่างรีบเร่งก่อไฟกองใหญ่ลุกโชนขึ้นเมื่อความมืดแผ่ปกคลุมเข้ามา ป่ารอบด้านมีเสียงรีดริงเรไรและในลำธารก็มีเสียงกบเขียดร้องระงมเป็นบรรยากาศแห่งพงไพรที่วังเวง จอบุน้องนอนก่อนเถอะพี่จะเป็นยามคอยเฝ้าระวังเอง จอเกอบอกน้องชายของอดีตคนรัก หากพี่ง่วงก็ปลุกนะฉันจะลุกขึ้นมาเปลี่ยน จอบุบอกแล้วเอนตัวลงนอนทันทีด้วยความง่วงและเมื่อยล้าเวลาผ่านไปจนดึกดื่นบรรยากาศกลางดงในดอยดำหนาวจัดขณะที่จอเกอกำลังนั่งโงกง่วงอยู่ข้างกองไฟทันใดนั้นพลันสายน้ำในลำธารซึ่งไหลเอื่อยก็ปรากฏความเคลื่อนไหว มีร่างเงาลึกลับของอสุรกายสองตนผุดโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำเสียงดังตูมตูม มันคงจะแลเห็นแสงไฟและได้กลิ่นของชายหนุ่มทั้งสอง พวกมันว่ายน้ำขึ้นมายังตลิ่งซึ่งเป็นลานหินแล้วตนหนึ่งก็ร้องขึ้นเสียงของมันเป็นเสียงสยองที่ได้ยินแล้วรู้สึกยะเยือกเย็นจนจับขั้วหัวใจจอเกอซึ่งนั่งโงกง่วงอยู่สะดุ้งตื่นจ้องมองไปได้เห็นอสุรกายสองตนผมยาวสยายตัวเปลือยเปล่าเปียกโชกตาเป็นประกายวาววับสะท้อนกับแสงไฟกำลังคลานใกล้เข้ามาพร้อมกับอ้าปากแยกเขี้ยวคำรามคมคูอย่างดุร้ายเขาคว้าปืนลุกพรวดร้องลั่นว่า จอโบตื่นเร็วตื่นเร็ว จอเกอร้องเตือนแล้วยกปืนยิงเข้าใส่ทันทีเสียงปืนระเบิดเปรี้ยงก้องสะท้อนไปทั่วป่ามืดแต่อสุรกายทั้งสองตนไม่สะดุ้งสะเทือนมันยังคงคลานเข้าหาปากอ้าแยกเขี้ยวคมวาววับคล้ายฟันปลาร้องคำรามอย่างดุร้าย ผีน้ำผีน้ำ จอบุซึ่งตื่นรู้สึกตัวแล้วอุทานขึ้นด้วยความกลัวเมื่อได้เห็นภาพร้ายลึกลับนั้นเด็กหนุ่มรีบยกปืนประทับยิงเข้าใส่พวกมันอีกครั้งแต่ก็ไม่เกิดผลกระสุนจากปืนแก๊ปทั้งสองกระบอกทำอะไรมันไม่ได้มิหนำซ้ำกลับทำให้มันเพิ่มความดุร้ายมากยิ่งขึ้นมันกางกรงเล็บคมคลานใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกขณะทั้งจอเกอและจอบุถอยหลังกรูด ปีนขึ้นไปบนโขดหินนั่น ปีนขึ้นไปเร็ว จอเกอร้องเตือนลั่นแล้วต่างปีนตามกันขึ้นไปอย่างรวดเร็วแต่เจ้าอสุรกายน้ำทั้งสองตนมันก็ไม่หยุดยั้งทำท่าจะปีนตามจอเกอใจสั่นระทึกแต่แล้วก็พลันนึกถึงพระธุดงค์รูปนั้นขึ้นมาได้จึงล้วงหยิบหินอาคมออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วขว้างลงไปก็ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักเพราะทันทีที่ก้อนหินตกลงไปกระทบพื้นก็ปรากฏเป็นกลุ่มหมอกควันแล้วกลับกลายเป็นหมาป่าตัวสูงใหญ่ตัวหนึ่งตาแดงลุกโพลงแยกเขี้ยวคูคำรามจากนั้นก็พุ่งกระโจนเข้าใส่อสุรกายพลางกัดฟัดอย่างดุร้าย อสุรกายน้ำทั้งสองตนส่งเสียงร้องเล็กแหลม มันไม่อาจจะต่อสู้กับหมาป่าที่แข็งแรงและรวดเร็วตัวนั้นได้ มันร้องกรีดกรีดขึ้นสุดเสียงแล้วคลานหนีตามกันกลับไปยังลำธารพุ่งกระโจนลงน้ำเสียงดังตูมตูมจนน้ำแตกกระจายมุดดำลงหายไปใต้น้ำเงียบกริบทันที หมาป่าซึ่งเกิดจากหินอาคมวิ่งตามไปหยุดที่ริมน้ำเห่ากระโชกคมคูอยู่ครู่หนึ่งครั้นเห็นว่าผีน้ำสองตนเงียบหายไม่โผล่ขึ้นมามันจึงหายวับไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน พี่จอเกอมันหายไปแล้วทั้งผีน้ำทั้งหมาป่า จอบุอุทานพูดหลังจากเหตุร้ายลึกลับจบสิ้นลงอย่างน่าพิศวง จอเกอก็อุทานพูดเสียงสั่นรัวพอๆกันว่า โอ้อัศจรรย์นักหินอาคมของหลวงพ่อพระธุดงค์ช่วยเฮาไว้หากไม่ได้หินอาคมนั่นเฮาคงตกเป็นเหยื่อของมันแล้ว ครั้นเมื่อเห็นว่าปลอดภัยจึงปีนตามกันลงมาจากโขดหินสุมไฟให้ลุกโชนขึ้นคราวนี้จอบุเอ่ยขึ้นอย่างมีน้ำใจบ้างว่า พี่จอเกอพี่นอนพักเอาแรงบ้างเถอะฉันจะอยู่ยามแทนพี่เองพี่คงง่วงมากแล้ว ขอบใจจอบุหากเห็นอะไรผิดปกติรีบปลุกพี่นะระวังตัวด้วยพี่จะขอนอนสักงีบ พูดบอกได้เพียงแค่นั้นก็เอนตัวลงนอนแล้วหลับพลอยไปในทันทีปล่อยให้จอบุหนุ่มน้อยนั่งใจสั่นระทึกอยู่ตามลำพังข้างกองไฟแล้วพักหนึ่งต่อมาขณะโงกง่วงใกล้จะเคลิ้มหลับอยู่ในอาการสลึมสลือ พลันจอบุก็ต้องสะดุ้งอีกเพราะแว่วได้ยินคล้ายเสียงร้องเตือนของใครบางคนดังแว่วมาอย่างร้อนรนว่า จอบุตื่นแล้ว จอบุ ตื่นแล้ว จอบุผวาลืมตาแลมองไปขณะนั้นดึกสงัดมากแล้วน้ำค้างแรงโปรยปลายลงมาเป็นละอองกระทบกับใบไม้ดังเปาะแปะเปาะแปะ เด็กหนุ่มรีบเติมกิ่งไม้แห้งเข้ากองไฟซึ่งกำลังจะมอดดับจนไฟกลับลุกโชนขึ้นภายในใจก็คิดพิศวงถึงเสียงลึกลับที่มาเรียกปลุกเมื่อครู่นี้ เสียงนั้นเสียงนั้นเขาจำได้มันเป็นเสียงของนอซาพี่สาวของเขานั่นเอง เด็กหนุ่มครุ่นคิดมันเป็นความฝันหรือว่าหูแว่วไปเองหนอขณะที่กำลังคิดสับสนอยู่นั้นพลันสิ่งลี้ลับที่ไม่คาดฝันว่าจะได้เห็นก็เกิดขึ้นอีกหนจู่ๆที่พุ่มไม้ห่างออกไปทางเบื้องหน้าประมาณสิบเมตรก็ได้มีร่างของใครบางคนที่คลับคล้ายคลับคลาก้าวเดินออกมาช้าๆจากแสงไฟที่สาดส่องจอบุถึงกับสะดุ้งโหยงขนลุกสู้งงงัน พี่หนอซา เขาอุทานลั่นอยู่ในใจโอ้ใช่แล้วร่างที่ปรากฏให้เห็นนั้นคือนอซาเธอยืนจ้องมาพลางกวักมือเรียกไหวๆอยู่ในความมืด จอบุตอนนั้นตะลึงและสับสนโอลหม่านใจหนึ่งก็รู้ว่าพี่สาวของตนนั้นตายไปแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็งงงันคิดว่าพี่ของตนมายืนอยู่ต่อหน้าได้อีกอย่างไรเมื่อจ้องตากันพลันจาบุก็เกิดมีอาการคล้ายถูกสะกดจิตเม่อลอยเขาลุกขึ้นยืนและก้าวเดินออกไปอย่างลืมตัวแต่ขณะก้าวเดินไปได้เพียงสองสามก้าวเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นดังสนั่นจนหูดับสติสัมปชัญญะกลับคืนมา ร่างในเงามืดของนอซาหายวับกลายเป็นเสือโคร่งพุ่งกระโจนเอี้ยวตัวกลับลับหายไปในความมืด จากแสงไฟที่สาดส่องจอบุได้เห็นชัดว่ามันเป็นเจ้าเสือหางด้วน คุณพระช่วยมันเป็นเสือสมิงจริงๆมันแปลงร่างเป็นพี่หนอซาได้ จอบุรู้สึกสยองขนลุกสู้ถอยหลังกลับเข้าไปยังข้างกองไฟซึ่งจอเกอยืนถือปืนอยู่จอเกอพูดขึ้นว่า พี่ฝันฝันว่าหนอซามาปลุกจึงรู้สึกตัวตื่นพอตื่นขึ้นมาก็เห็นน้องกำลังเดินเข้าไปหาเจ้าสมิงจำแลงนั่นพี่จึงตัดสินใจยิง ขอบคุณพี่จอเกอหากพี่ไม่ช่วยฉันคงตายแล้วตอนพี่ยิงพี่เห็นมันเป็นเสือหรือว่าเป็นพี่หนอซา เด็กหนุ่มถาม เห็นเป็นหนอซาเหมือนกันแต่พี่ตัดสินใจยิงเพราะรู้ว่ามันต้องเป็นสมิงจำแลง คนทั้งสองต่างพูดเล่าบอกกันและกันด้วยความพิศวงในขณะที่ป่ามืดไม่ไกลนั้นก็มีเสียงคำรามของเจ้าสมิงร้ายดังแว่วมาแสดงให้รู้ว่ามันยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ในบริเวณนี้เพื่อรอหาโอกาสเข้าขย่ำเขาทั้งสองเช่นกัน รุ่งเช้าวันต่อมาเมื่อไปสำรวจที่พุ่มไม้ซึ่งเจ้าสมิงหางด้วนมันจำแลงเป็นหน่อซามายืนกวักมือพวกเขาได้แลเห็นรอยเลือดหยดเป็นทางติดอยู่กับใบไม้จอบุพูดอย่างตื่นเต้นเสียงดังว่า มันโดนปืนพี่จอเกอดูสินี่รอยเลือดของมัน จอเกอก้มมองพิจารณาแล้วบอกอย่างเห็นด้วยเช่นกันว่า ใช่เลือดของมันแน่ๆแต่ก็เล็กน้อยมากกระสุนคงถูกจุดที่ไม่สำคัญนักเราจะใช้รอยเลือดนี้ติดตามมันไปเตรียมตัวกันเถอะ แล้วหนุ่มชาวกะเหรี่ยงทั้งสองก็สะกดรอยตามไปทันทีพวกเขาตามไปไกลในป่าที่ลึกมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งบ่ายใกล้ค่ำก็ยังไม่พบเจอต่างเหน็ดเหนื่อยและหิวโหยจึงหยุดพักหุงอาหารกินระหว่างกินอาหารจอเกอพูดอย่างครุ่นคิดและระวังตัวว่า จอบุพี่ว่าเจ้าสมิงหางด้วนมันต้องอยู่แถวนี้แหละและมันก็คงจะหาโอกาสจะเข้าทำร้ายเฮาสองคนเช่นกันคืนนี้เฮาจะนอนพักบนพื้นดินไม่ได้ต้องไปขัดห้างบนต้นไม้จะปลอดภัยมากกว่า จอบุก็เห็นด้วยจึงไปช่วยกันหาตัดไม้มาขัดห้างแต่ก็ช่างน่าแปลกยิ่งนักเพราะแม้จะได้ไม้มาครบแล้วแต่ไม่สามารถจะหาเถาวัลย์มามัดผูกลูกห้างได้สักเส้นซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากเมื่อไม่มีเถาวัลย์จึงไม่สามารถมัดห้างติดกับคาคบไม้สูงได้จอเกอจึงตัดสินใจทำเพิงพักอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่งแทนแม้จะรู้ว่าเป็นการง่ายที่จะถูกโจมตีจากสัตว์ร้ายแต่ก็ต้องเสี่ยงเพราะไม่มีทางเลือกเสียแล้วหาทำเลที่ดีกว่านี้ไม่ทัน เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาบรรยากาศโพล้เพล้ได้เกิดเรื่องที่ผิดปกติขึ้นอีกหนเพราะจู่ๆได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อผ้าเก่าขาดรองเท้าไม่มีสะพายย่ามใบใหญ่เดินกระเพลกกระเพลกออกมาจากหลังหมู่แมกไม้ในดง จอบุเห็นก่อนจึงสะกิดจอเกอพลางกระซิบเบาๆว่า พี่จอเกอดูสิผู้ชายคนนั้นมาจากไหนป่าลึกอย่างเงี้ยเขาเข้ามาทำไม จอเกอก็แปลกใจหันไปจ้องดูเห็นชายคนนั้นหยุดอยู่ที่โคนไม้ต้นหนึ่งห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรจอเกอจึงร้องถามไปว่า สวัสดีพ่อลุงพ่อลุงไปไหนมาเหรอ ข้าหลงป่า ชายคนนั้นตอบสั้นๆน้ำเสียงแหบห้าวน่ากลัวพิลึก ขาของลุงข้างหนึ่งเป็นอะไรท่าทางเดินกระเพลกเหมือนบาดเจ็บ จอเกอลองถามต่อไปอีกเขารู้สึกสงสัย หมาป่าตัวหนึ่งมันกัดข้า ตาลุงคนนั้นตอบอีกด้วยเสียงห้วนห้วนคล้ายไม่เต็มใจตอบพลางเอนตัวลงนอนตะแคงบนพื้นดินเอาย่ามหนุนหัวชำเลืองตามองมาตลอดเวลา ชายหนุ่มชาวกะเหรี่ยงทั้งสองช่วยกันก่อไฟกองใหญ่ให้ลุกโชนขึ้นพอแสงไฟสว่างชายลึกลับคนนั้นพลิกตัวหนีหันหลังให้คล้ายรำคาญแสงไฟ จอเกอและจอบุเอาข้าวออกมากินร้องชวนแกว่า ลุงมากินข้าวด้วยกันเถอะ ข้ายังไม่หิวข้าจะกินตอนดึก แกตอบเป็นปริศนาแล้วนอนนิ่งเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไม่เคลื่อนไหวเลยนอนนิ่งอยู่เช่นนั้น เวลาผ่านไปผ่านไปทุกขณะจอบุเด็กหนุ่มอ้าปากหาวด้วยความง่วงแล้วฟุบหลับไปอย่างสุดจะทนเหลือเพียงจอเกอที่ยังคงนั่งถือปืนอยู่ข้างกองไฟอย่างระวังภัยไม่ประมาทประมาณสักสี่ทุ่มสายลมอ่อนเปลี่ยนทิศกะเหรี่ยงหนุ่มได้สัมผัสกับกลิ่นที่น่าสงสัยมันโชยมาตามลมวูบวูบเข้าจมูกเป็นกลิ่นของเสือเขาเหลือบมองไปทางโคนไม้อย่างระแวงพลันก็ต้องใจหายเพราะที่โคนไม้นั่นร่างของตะลุงลึกลับคนนั้นหายไปแล้วแต่กลับมีร่างของเสือใหญ่ลายพาดกลอนตัวหนึ่งปรากฏขึ้นมาแทนมันยันตัวขึ้นดวงตาทั้งคู่จ้องมองมาพลางแยกเขี้ยวคำรามพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่อย่างรวดเร็วจอเกอไม่ทันตั้งตัวหลับหูหลับตาเหนี่ยวไกปืนยิงสวนไปในระยะกระชั้นชิด เสียงปืนดังเปรี้ยงจนแสบแก้วหูและเสียงโฮกของเสือดังประสานกันบัดดลนั้นเงาทะมึนของเสือที่โผลพุ่งก็ผงะหงายหล่นตุบกระแทกกับกองไฟจนกองไฟกระจัดกระจายมันดิ้นและคำรามอย่างเจ็บปวดอยู่ครู่หนึ่งก็แน่นิ่งอยู่กลางไฟอย่างน่าสยอง จอบุซึ่งหลับอยู่ผวาตื่นร้องลั่นขึ้นว่า พี่จอเกอเจ้าสมิงหางด้วนมันมาจากไหนนี่พี่ยิงมันได้ยังไง จอเกอซึ่งกำราบสมิงร้ายด้วยกระสุนเพียงนัดเดียวก็ละล่ำละลักตอบด้วยความตื่นเต้นสุดขีดเช่นกันว่า ผู้ชายคนที่นอนอยู่โคนไม้นั่นมันคือเสือสมิงตัวนี้มันพุ่งเข้าจะกัดพี่พี่จึงยิงสวนออกไป โอ้มันตายแล้วพี่จอเกอพี่ทำสำเร็จแล้ว จอบุร้องขึ้นด้วยความดีใจแล้วโยนกิ่งไม้แห้งเข้ากองไฟทำให้ไฟลุกโชนขึ้นอีกร่างเหลืองลายพร้อยของเจ้าเสือสมิงหางด้วนถูกไฟแผดเผากลายเป็นสีดำจอเกอยืนแงนหน้ามองขึ้นไปบนฟากฟ้าเหนือราวป่ามืดเขาร้องตะโกนว่า นอซาพี่แก้แค้นให้เธอแล้วเจ้าสมิงหางด้วนมันตายแล้วขอให้เธอจงรับรู้และขอให้เธอจงไปสู่สุคติเถิดพี่จะรักเธอตลอดไป เสียงของกะเหรี่ยงหนุ่มดังก้องไปทั่วแดนดงบนดอยดำสายลมป่ายามดึกพัดพลูมาวูบวูบพัดผ่านแนวป่าหวีดหวิวดังคล้ายเสียงโหยไห้อย่างรันทดใจของใครบางคนดังแว่วมาอยู่ยาวนาน รุ่งเช้าวันต่อมาพอตะวันส่องแสงจอบุได้เห็นเถาวัลย์ทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่พันเกี่ยวอยู่ในป่ามากมายเขาประหลาดใจพูดขึ้นว่า พี่จอเกอดูสิเถาวัลย์มากมายอยู่ใกล้ๆแต่ทำไมเมื่อวานเฮาหาไม่เห็น คงเป็นเพราะอาถรรพ์เจ้าสมิงมันบังตามันไม่อยากให้เฮาผูกห้างบนต้นไม้มันอยากให้เฮาอยู่ข้างล่างจะได้เข้ามาทำร้ายได้ง่ายมันจึงใช้อาถรรพ์บังตาให้เฮาไม่เห็นเส้นเถาวัลย์ จอเกอสันนิษฐานแล้วชวนจอบุเดินลงจากดอยกลับคืนเข้าสู่หมู่บ้านและนับตั้งแต่บัดนั้นเรื่องราวของสมิงหางด้วนผีน้ำในลำธารและก้อนหินอาคมของพระธุดงค์ลึกลับในป่าก็ถูกเล่าขานกันไปในหมู่บ้านของชาวกะเหรี่ยงเชิงดอยดำ